เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา ตอนนี้เราก็มาต่อจากเมื่อวานนั่นเองครับก็ยังอยู่เซิร์ฟเดิมนะ ก็วันเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าผมจะลงแยกไงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น part 2เลยแล้วกันครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ raid บ้านนี้ว่ะดูดิ เพื่อนมันล้มไปแล้วครับ ตอนนี้ต่างชาติมันยังเล่นกับผมอยู่นะ แล้วก็อยู่ที่เดียวกันนั่นเองครับ มา เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเอาบ้านนี้ก่อนครับ เมื่อกี้ผมแตกไปให้มันรอบหนึ่งแล้วเนี่ยมันเอาบ้องเลยก็ยัดผมเลยนะ เดี๋ยวเราก็ จะไปเอาคืนของผมเยอะอยู่อะอยู่กับพวกมันเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ไปเจาะกันเลยครับ เห็นบ้านแค่นี้บอกเลยว่ามันอยู่หลายคนนะเมื่อกี้เห็น 3-4 คนเลยเนี่ย เดี๋ยวขอส่องดูก่อนครับ นี่ดูดิ ยังอยู่ เดี๋ยวเจาะทางประตูแล้วนี่มันอุดไว้อะ เมื่อกี้ผมก็เจาะรอบหนึ่งแล้ว เฮ้ย มันปิดทันครับแต่ก็ ตาย ดูดิโอ้โห มาเรื่อยๆเลยพวกนี้เนี่ย ซัดไปครับบนบ้านหนึ่งคน โอเค พังไปครึ่งบ้าน นี่ครับดูดิอันนี้ก็น่าจะเป็นของผมครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมก็ทำตกไว้ไง อย่างเยอะโอ้โหได้คืนมาแล้ว แต่ก็เราต้องเอาบ้านมันคืนนะครับเนี่ย เฮ้ย ดูดิมันเก็บปืนเรามาเล่นแฮปเนี่ย โอ้โหเอ้ย จะโดดมาแบบนี้ไม่ได้ เกิดมาอีกแล้ว มันก็น่าจะวางเตียงแถวๆนี้นะ เอ้ย เอาเฮ้ย ยิงเลยแล้วกันแฮปสโคปไม่ได้ เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยสโคปไม่ได้วะ
Follow me.
บักเฉย โอเคได้แล้วโอ้โห นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาคืนละ เราก็จะให้ระเบิดนะให้ลูก บ้องเนี่ย
Follow me.
กับคนนี้ครับก็คนในตี้เรานั่นเอง ให้เขาไปเรด เอาไปซะ8ลูก นี่10ลูกพอดีไปเจาะบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านมันมีของเปล่านะ ก็พังไปครึ่งบ้านแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้วแต่ก็ต้องกำจัดไง มันอยู่แถวบ้านเรา เดี๋ยวบ้านเราจะไม่ปลอดภัยนั่นเอง โอ้โหดูดิครับพังไปครึ่งบ้าน แล้วเจออย่างว่าตู้เบลมันเนี่ย ตายไปซะ นี่ครับ เตียงมันก็อยู่หลังหินเนี่ย เดี๋ยวฉีดยาโชว์เลยครับเนี่ยเอาดิ นี่เป็นไงถ้าเราฉีดยาเนี่ยมันก็จะออกมานะมาดูว่าเลือดเราไม่เต็มไง นี่ครับหลอกโจรต้องแบบนี้สิ
Nice.
เพื่อนมันเจาะทำไมตรงนั้นวะเดี๋ยวเราก็ ลองดูซะหน่อยครับชั้นบนมันมีอะไร ตู้บิวมันอยู่ชั้นบนอ่ะ นี่แอปไม่น่ามีนะน่าจะอยู่ใต้บันไดอ่ะมันมีอยู่ ตอนนี้ก็เงียบแล้วผมว่ามันก็น่าจะทิ้งเลยนะบ้านนี้เนี่ย บ้านก็ไม่มีอะไรอ๋อ เดี๋ยวจะลองไปเจาะบิ้วมันดูครับนี่แล้วก็จะได้รื้อทิ้งนั่นเอง ต้องงี้สิ นี่ครับเจาะบันไดเลยนะ โอเคตอนนี้ก็ได้ลูกบ้องมาเพิ่มแล้วเนี่ย พังแล้ววะ นี่ครับดูดิ นี่เป็นยังไง ไปดีกว่าครับผมว่าไม่น่าจะเหลือของเล่นบ้านนี้เนี่ย บ้านอะไรไม่รู้ครับมันก็ น่าจะเพิ่งสร้างนะ เดี๋ยวเราก็ไปหาหลังใหญ่กว่านี้ครับนี่ไปเรทต่อนั่นเองนะ โอเค ของก็ไม่น่าจะมีอะไรครับเนี่ย ไปกลับบ้านครับ ตอนนี้ที่บ้านผมก็มี C4 ไม่ใช่ C4 ดิมีผงขาวครับก็ มีเป็นพันเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปคราฟดีกว่าครับ นี่ไปคราฟลูกบ้องแล้วก็ไปหาเรทบ้านใหญ่ๆนะ ต้องกำจัดครับบ้านพวกนี้เนี่ย มาถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนรหัสกันก่อนครับ เอาเป็น1 2 3เลยเนี่ยเพราะว่า ฝรั่งคนนี้เนี่ยมันยังไม่รู้ไงรหัสบ้านผมเนี่ย ผมก็เพิ่งบอกไปครับว่า1 2 3แล้วก็ให้มันอยู่บ้านไปครับมันก็ยังไม่มีบ้านนะ นี่ไล่เปลี่ยนให้หมดเลยครับ บ้านเราก็แค่นี้ บอกเลยครับว่าโคตรเล็กเลย หวังว่าคงไม่มีใครมาเรดนะ โอเค เรียบร้อยครับ รหัสบ้าน123นี่ เดี๋ยวจะมีแบบคนมาสุ่มรหัสแน่นอนครับ จบแน่ เอ้ย มอไซค์มาครับ แถวบ้านเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะคราฟลูกบ้องอยู่ไง ยกเลิกไปก่อนครับ ไปดูมันครับ ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ย เผื่อว่ามันจะมีลูกบ้องไง มันมาหาเรทแน่นอนครับ เก็บไปก่อน ไปลองหาดูครับ
Follow me.
ตอนนี้บ้านผมกี่ชั้นวะเนี่ย3ชั้นเหรอ ถ้ารวมกับชั้นดาดฟ้านี่ก็3ชั้นแฮปเป็นไง บ้านผมก็ทรงเล็กๆนะ แต่ก็ยังรอดแฮปยังไม่มีคนมาเรดนะ มันน่าจะไปไกลเลยครับเดี๋ยวเราก็ไปคราฟมอไซค์ดีกว่าว่ะ แล้วก็ไปลองขับตามดูครับ นี่มีของอยู่ผลิตได้ ต้องมีแอปมอไซค์เนี่ย แล้วก็ไปตามหามัน ขาดเหล็ก นี่ผมมีเหล็กอยู่ ครับมาเลย มา ตอนนี้ก็ได้มอไซค์แล้ว วางไปเลย อ้าว ไม่มีน้ำมัน เดี๋ยวไปเอาซะหน่อยแอป เดี๋ยวเราก็จะออกหาเรทนั่นเองนะ ตอนนี้ลูกบ้องแดงก็มีอยู่
Wait for me.
25 ลูกครับ แล้วก็ในตัวเพื่อนด้วยนะ พอเรทได้อยู่แอป เดี๋ยวจะลองไปหาบ้านแถวๆนี้นะ น้ำมัน เมื่อกี้ก็หยิบอยู่นะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนเลยเนี่ย แล้วก็ต้องกำจัดไงบ้านแถวๆนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะอยู่ยาก มันเป็นเซิร์ฟคูณด้วยไง คนก็มีระเบิดกันเยอะ เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวนี่ผมว่าบ้านหายแน่นอน แล้วก็ต้องกำจัดซะก่อนนะบ้านแถวๆนี้เนี่ย ป่าพร้อมเลยครับ มอไซค์คันเดียว เฮ้ย ตรงนั้นมีมอไซค์ด้วยว่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูบ้านนั้นครับ มันก็อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย บ้านนี้อาจจะมีคนก็ได้ครับ ต้องลองนะ เดี๋ยวเราไปเจาะดีกว่าวะก็บ้านไฮน่าสนใจอยู่ เดี๋ยวไปเอาบ้านนี้กันก่อนครับ ก็น่าจะเป็นแค่บ้านแคมป์นะ เพราะว่าแค่4บล็อกเองครับ ไปเลย บ้านอยู่แถวๆนี้บอกเลยครับว่าขอเจาะหน่อยแล้วกันนะ เอ้ย นี่ดิฟว่ะ มา ยิงไปเลย ไม่ต้องรอ นี่ต้องงี้สิเพื่อน ปั๊บ คือถ้ามีคนเมื่อกี้คือแบบสวยเลยนะ ประตูพังปั๊บ แล้วก็ยิงใส่ อ้าวเฮ้ย มีคนใช่ไหม นี่ครับ เฮ้ย มันแปะระเบิดทิ้ง นี่ไงครับ โอ้โหดูดิ C4 12 โลกเยี่ยมเลย
Nice.
เมื่อกี้ก็น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แล้วก็มันระเบิดทิ้งเลยครับเนี่ย มาดูว่ามันจะตายไง จบจัดเลย นี่ครับ ไปดีกว่านะ ไปหากันต่อ มันอยู่
Nice.
ตัวเมื่อกี้เลยวะเป็นที่แบบผมเลทไปก่อนหน้านี้นะ มันยังอยู่แถวนี้อ่ะ ยังมีคนยิงแถวนี้ครับ จะไปบวกดีเปล่าวะเนี่ย เป็นแค่กลมือเองนะ นี่ ยิงจากตรงนี้ครับ ระยะนี้ก็พอได้อยู่ สโคป 4นี่ เม็ดเดียว อ้าว ตัวเดิมเลยนี่หว่า ไปดีกว่าแอปไม่ต้องเล่นนะกับมันเนี่ย ไม่น่าจะมีของ ทำไมมันยังอยู่แถวนี้วะ อันนี้บ้านมันเหรอ นี่แอปเตียงมันอยู่นี่นะ แล้วทำไมมันขยันเกิดยังวะ นึกว่าแบบจะมาแบบดูของไง มาเฝ้าบ้านอะไรอย่างงี้ กำจัดเลยครับตู้บิวตรงนี้นะ แล้วก็ต้องรื้อทุกหลังที่อยู่แถวนี้ เดี๋ยวลองไปโซนบนดีกว่าว่ะผมยังไม่ได้ไปเลยครับเนี่ย ตั้งแต่มาเซิร์ฟนี้ก็เล่นแต่โซนล่างนะ เดี๋ยวลองไปดีกว่าครับเผื่อว่า ยังมีบ้านแบบบ้านดีๆไงที่น่า raid เนี่ย ตอนนี้ก็มี airdrop ตกด้วยนะแต่ก็ ไม่ต้องไปเก็บแล้วเรารวยอยู่แล้วไงเซิร์ฟนี้เนี่ย โอ้ยคนเยอะดีว่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยชุดเต็มเลยนะเนี่ย มาจากไหน โอ้โหไม่บ้องเฮ้ยบ้องแดง 99โอ้ยของฟูเลยนี่หว่า
Nice.
เอาเรื่องครับ เฮ้ยใครอีกวะเนี่ย มันเดินมาเพลินเลยครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ไม่ยิงผมด้วยนะเดินผ่านเฉย เอายาเพื่อนนี่ตอนนี้ก็ได้ลูกบ้องเพิ่มเลยครับ เกือบ100 กว่าลูกแล้วก็ เรทบ้านใหญ่ได้แน่นอน เอ้ยเพื่อนยา
Nice.
ใหญ่ ไม่เอาบอกแล้วว่าพลาดนะเพราะว่า ฉีดทีเดียวนี่คือเต็มหลอด เฮ้ย เอาเลยไง มีคนมาปล้นรถว่ะเฮ้ย ไม่ได้เก็บน้ำมันมาซะด้วย โดนแล้ว เสียงไปทางนั้นนี่คือโยนน้ำแน่นอน จบแล้วรถเรา นี่ไงโอ้โหลงน้ำ ยิงแป๊บเอ้ย มันขับไปดีกว่า ไม่ได้ทิ้งน้ำแฮป นี่ไปละ บอกแล้วว่า มันกล้ามาปล้นรถเราอ่ะเดี๋ยวเราก็ ต้องไปเอาคืนแฮปนี่ มันปล้นผิดคันแล้ว มาจัดของซะหน่อยแฮปไปเรดบ้านมันกันเลย มันกล้าไงปล้นรถเราโอ้โห เดี๋ยวตามไปเลยแฮป มันก็ รถผมนี่คือติดเครื่อง GPS ไงแล้วก็ สามารถตามไปได้นั่นเอง ไป ตอนนี้ก็มีอีกคันหนึ่งนะรถเนี่ย นี่ ดีที่มันเอารถที่ผมคราฟนะเนี่ยแล้ว ก็
Follow me.
สามารถดูได้ไงว่ารถมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตามไปนั่นเองครับ นี่ อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราก็ จะตามไปบ้านมันเลยครับ มันอุตส่าห์เอารถเราเลยไงแล้วก็ ต้องไปเยี่ยมซะหน่อยเลยครับ เฮ้ย ติด โอเค อ้าวเฮ้ย โอเคได้อยู่นึกว่าจะติดรอบสอง มา รอเพื่อนมาครับเดี๋ยวเราก็ จะตามรถผมไปเลย นี่ ไป มันก็ต้องขับไปบ้านมันแน่นอนครับ ตอนนี้ก็พอเรทได้อยู่ครับลูกบ้อง19ลูกนี่ พอได้อยู่ แล้วทำไมมันจอดกลางถนนวะเนี่ยอย่าบอกว่ามันเอารถผมไปทิ้งนะ แบบนี้ไม่ยอมครับไม่รู้ว่าใครด้วยเนี่ย แล้วก็ต้องหาตัวมันไง ไปเลย น่าจะทันแฮปลองไปดูตอนนี้มันจอดอยู่นะ ใกล้ถึงเลยครับ มันอยู่แถวๆนี้ รถผมอยู่ที่เดิมเลยผมว่ามันขับมาทิ้งแน่นอนแฮป จบจัดเลย เอ้ย แถวนี้มีคนยิงแฮปไปดูซะหน่อยดีกว่าวะ
Follow me.
โอ้ย บวกกันมันเลย แบบนี้สิที่ต้องการ อะไรอะ ลูกบ้องอะ โอ้โห100 กว่าลูกแล้วมันไปคับมาว่ะ สวยแล้ว เราก็ได้ใช้ระเบิดแบบว่ายิงเล่นๆเลยครับเนี่ย100 กว่าลูก ตอนนี้รถผมก็อยู่กลางถนนเลยครับแล้วก็ เก็บไปนั่นก่อนครับเดี๋ยว ค่อยไปเอานะ
Follow me.
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้อง counter raid ก่อนมันมีคน raid ว่ะ บ้านนี้อ่ะโดน raid ตัวเก็บของครับ ร่วงไปซะ ดูดิครับโอ้โห raid กันอยู่ แบบนี้เราก็ต้องแจมด้วยคน นี่ยัดเข้าไปบ้านเลย เฮ้ยเสียงมอไซค์มาเพิ่ม มีคนมาเพิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เอาคนที่แบบว่าเพิ่งมาก่อนดีกว่าวะ เอ้ยแวบแวบ ยิงไปก่อนอ้าวเฮ้ยล้มเฉย นี่มันเล่นมุมว่ะ อยู่ขอบขอบผมยิงไปนี่คือตายเลยนะ ตรงนี้อีกคนนึง จะแอบหลังพื้นใช่ไหมซัดไปเลยนี่แอบร่วง นี่แอบโคตรชอบเลยนะแบบว่าแอบหลังพื้นเนี่ย แล้วก็มีลูกบ้องพอดีก็จัดเลย แต่น้ำไม้มาเพิ่มแล้วเนี่ย30ลูกรวยจังวะพวกนี้เนี่ย แบบว่าแต่ละคนนี่คือในตัวก็มีระเบิดกันทุกคนเลยนะ เฮ้เป็นไงครับอันนี้บอกแล้วว่าเคาน์เตอร์ raid ของจริง เพราะว่าในบ้านคนหนึ่งไงที่มัน raid อยู่อะแล้วก็พวกผมเนี่ยข้างนอกกำลังเจาะอยู่โคตรเอา เจาะไปแฮป มันตื่นเต้นแน่นอนถ้าเจอแบบนี้เนี่ย อ้าวเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยแฮป มันล้มป่ะเมื่อกี้เนี่ย ก็เห็นอยู่แฮปว่ามันถือบ้องนะ นั่นไงระวังเพื่อนต้องมาฝั่งนี้แฮป เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก็จะโดน damage นะ ชุบไวๆโอ้โหพื้นพังแฮปชิบหาย มารอดอยู่ ร่วงไปซะต้องงี้สิ เล่นบ้องดีนัก นี่แฮปเดี๋ยวผมเล่นซะบ้างนะบ้องเนี่ย ลูกเยอะไงแล้วก็ จะเก็บไว้ทำไรนะ ยิงซะเลย เดี๋ยวลองไปดูของแฮปในบ้านเนี่ย มันเรทแตกยังวะเนี่ย คือถ้าแบบว่า เรายิงแบบนี้นี่คือมันตายนะถ้าเป็นไม้เนี่ยทุกคน ที่มันทำแบบเป็นที่ปีนเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเป็นหินเนี่ยจะตายเปล่านะน่าจะตายอยู่ เมื่อกี้คือแบบโดนปั๊บนี่คือตายเลยนะเพราะว่ามันพังเลยไง มา ลองไปดูครับ ไม่คนว่ะ เราก็ไปเรดบ้านกันต่อดีกว่าครับ บ้านนี้เกือบแตกแล้ว โอเค บิวยังไม่พังครับ มา เจาะต่อเลย อีกผนังเดียว เจอบิวครับ พังไปซะ เรียบร้อยครับ นี่วางบิวไปก่อนเลย เดี๋ยวลองไปดูในศพเมื่อกี้แอปคนที่ผมยิงนะ น่าจะมีของ นี่ใช่ไหม โอเค
Follow me.
โอ้โห ไม่บ้องเยอะอยู่ ลูกบ้องแฮป C4 ใช้ได้ ตามนี้แฮปเดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้เพื่อนมันเก็บไปนะ
Nice.
ผมก็ดูคนดีกว่าว่ะ นี่ไง นี่เป็นไงโคตรมันว่ะ ลูกบ้องเยอะ เอ้ย นี่จะไปไหน มาเดี๋ยวไปดูรถผมซะหน่อยแอปว่า ตอนนี้ผมว่าน่าจะไหม้เลยนะ เพราะว่าดูจากที่มันทิ้งเลยเนี่ย อยู่แถวๆนี้ ตามไปเลย โอ้โห นี่แอป แล้วมันทิ้งทำไมตรงนี้ มันขับเล่นเลยนี่หว่า นี่แอปก็ดีอยู่นะที่มันแบบไม่ทิ้งในน้ำนะ แล้วก็ สามารถขับไปได้ต่อนั่นเอง ไปตอนนี้ก็ไปไหนดีวะเนี่ย ลูกบ้องก็มีเยอะนะ เอ้ย คนละคันสิฟ้า มี2คันเลยเนี่ย ไปดีกว่าแฮป เฮ้ยได้รถคืนแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ะ ใครวะเนี่ยที่มาปล้นรถเฮ้ย มันจะเอา โอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันแฮปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นกันใหม่แอปเซิร์ฟคูณล้านเนี่ยก็มันอยู่ โอเค ไปแอป